สวัสดีจ้า วันนี้อุทิสมโมจ้าป๋า
น้องเดลทำอะไรอยู่ครับตอนเนี้ย
หน้าโอป๊า
วันนี้เราจะไปหาใครครับ หาพี่อะไรครับ
พี่เด็กพี่ชาย
จะไปหาพี่เกดพี่กาย เดี๋ยวน้องเดลขอตัวไปแปลงร่างแป๊บหนึ่งนะทุกคน ทุกคนตอนนี้น้องเดลแปลงร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วซานต้าเดลรีบมาแล้ว ทุกคนคะตอนนี้ก็ให้ซานต้าเดลเดิน เอาถือของขวัญไปด้วยครับ
ซานต้าเดลถือของขวัญด้วย
เรานัดกันไว้กับแม่แอนว่าถ้าแม่แอนอยู่ที่ร้านไหนให้เช็คอินมา เดี๋ยวเข้าไปดูที่เฟซแม่แอนก่อนนะคะ ตอนนี้ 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 เช็คอินเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เขาอยู่ที่ร้านคาซา โหอยู่ตรงโน้นนี่เอง ไปเลยไปเลย ไปกันไปเซอร์ไพรส์ไว้ตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าร้านคาซาไปเลยนะ โอเค ไปลูก
สุดนู้นเลยลูก นู้นริมนู้นสุดนู้นเลยครับ
เดี๋ยวเราจะปล่อยซานต้าเข้าไปในร้านก่อนเลยนะ เดี๋ยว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 ซานต้าซานต้าอย่าพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวซานต้าไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวออกมาเล่นนะครับพร้อมไหม พร้อมไหม
ป้า
ไปเลย
อยู่มุมนู้นลูก อยู่มุมนู้นเลย เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย อยู่นู้นครับ
สวัสดีจ้าไม่จ๋าตามไอ้ด้วย
อ้าว
เอาเอาเอาใครมา
สวัสดีมาได้ไง
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ย Santa Claus
เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะ หนูพูดว่าอะไรนะ
โอ้ย Santa Claus เหรอ ฮะ
หรือ Santa Claus เดลเอาของขวัญมาแจกใช่ไหมครับ
ไหนมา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 ให้มาให้
ให้ใครนี่ให้ใครครับ
พี่เกดพี่กายเรา
พี่ต่อพี่เจ๊เจ็บต่อพี่จา
อ่าอ่าอ่าโหของพี่เกดกับของพี่กาย
เออ
อันไหนของพี่เกด
โอ้โหมี Santa Claus ด้วยอ่ะ
ตกใจหมดเลยอยู่ดี
นี่นี่นี่ขี่กวางมาปะคะ
ไม่จี
ไม่ขี่ มี Santa Claus ด้วยอ่าขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
อันนั้นของพี่เกตไม่ใช่เหรอลูก
เอ้า
ผิดอันแล้วลูก
ผิดคนแล้วเอา ไหนเอามาเอามา
เย้
โอ้เย่
เสร็จแล้วป๊าป๊าก็หลอกหนู
เออ
ป๊าป๊าหลอกหนู
ยังไงคะเป็นยังไงอ้าวน้องกายแกะแล้ว
อ่ายังไงคะ เอาแกะเอากายแกะแล้วโอ้โห
เป็นรถอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
แต่ของหนูยังไม่รู้เลย
Santa Claus ใจดีไหม
จ๋าจะไม่แกะ
แกะเลยไหมแกะเลยไหม
เนี่ย
กายอย่าทิ้งลงพื้นอย่าทิ้งลง
โอ้
แกะ
อย่าทิ้งลงพื้น
ไกลดูไปแล้วไกล
ซานต้ากอดพี่เกด เดี๋ยวถามพี่เกดคิดถึงไหมคิดถึงคิดถึง
คิดถึ ง
คิดถึง
หนูก็คิดถึง
ดูดิกอดกันใหญ่เลยโอ้
หนูส่งไปว่าคิดถึง
ได้ยินแล้วน้องเดลเปิดฟังตั้งหลายรอบ
โอ้
อ่ะแกจ๋าดูไว้หน่อย
โอ้อะไรอ่ะอุ้ย
ยิ้ม
อุ้ยอะไรอ่ะ
ชอบกิน
ฮะ ชอบกินเหรอถูกใจไหม ฮะ
ถูกใจเพราะตอนนี้หนูสะสมอยู่
โอ้ยสะสมอยู่อันนี้มียังคะ
ยังสะสมอยู่ มียัง
ยังไม่มี
อันไหนขอด้วย
ของเรียวอยู่
เดียวอยู่บน
อยู่ในรถอยู่ในรถลูก
แล้วแล้วไหนของเดล <laughs> Santa Claus
ยังไม่เอามาขอ
ไหนของ Santa Claus
โอเคเดี๋ยวไปเอาให้
ด้วย
ทานข้าว
รู้ไหมทำไมถึงซื้ออันนี้ให้ เพราะวันนั้นได้ยิน ได้ยินว่าน้องเกดพูดถึงอันนี้
ได้ยินว่า
เอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ฝนกับป้าดาวแล้วน้องกายขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ากันแล้ว
คนนู้นไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า
ไกลไกลอะไรอ่ะของไกลอะไรอ่ะ
รถ
ฮะรถเหรอโอ้
ยังไม่รู้เลย กายชอบรถแบบนี้วันไถ่ได้ทั้งวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหิวข้าวยัง
หิวข้าวยังครับ Santa Claus นะ
หิว
นะ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ชอบอันนี้
ส่งของขวัญภารกิจสำเร็จ เย้ต้องขอขอบคุณพ่ออินกับแม่แอนที่ให้ความร่วมมือนะคะนี่ทางนี้เลย
บ๊ายบายหน่อย อ่ะบ๊ายบายหน่อยลูก
เอาต่อใจใจใจ เอาเจ้าเอาต่อใจจีทุจีนะนะ
โอ้โห กด subscribe ช่องไหนครับ
อะไรตัวตัว
แล้วอะไรอีกครับ
ทูมาดามชีวี
อ๋อ